ครับ ตอนนี้เราได้เจอปูแล้วครับ เมื่อกี้ลองเอาขอใหญ่ดู มีตัวครับ เดี๋ยวเราจะออกมาดูครับ นี่ครับฟังเสียงครับ ดูแน่ครับออกมาแล้วครับเดี๋ยวเอาเขาอีก เดี๋ยวรอดูครับจะตัวโตเปล่าครับ ไปหาย ไปหายครับ เดี๋ยวรอสักครู่ ออกมาแล้วครับออกมาแล้วไม่ออกครับ มันมีโพรงครับมีโพรงอยู่ไหน นี่วิ่งออกมาแล้วจับไม่ทัน หนีบคออยู่ครับเดี๋ยวปล่อยกลางครับไปได้ครับ มือไม่ถึงครับ อ้าวปล่อยกล้ามจนได้ครับนี่ครับ สาเหตุที่ไม่อยากจะใช้ขอครับปูชอบปล่อยกล้ามครับพอมันหนีบปุ๊บ มาแล้ว นี่ครับ ตัวสวยครับ นี่ครับอย่างนี้เรียกปูกระเทยครับถ้าแบบนี้ริบบิ้น ริบบิ้นใหญ่ขนาดนี้เขาเรียกปูกระเทย ถ้าใหญ่กว่านี้จะเป็นตัวเมียครับ นี่ครับปูกระเทยครับตัวนี้ สำเร็จครับเสียดายครับแหม่กล้ามหลุดไปได้